เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดโครงการส่งเสริมพุทธศาสนาในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ณ วัดมหาชัยพระอารามหลวง นายกมลตราชูรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมพุทธศาสนาในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสิริชัย สิริปลาย รองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามกล่าวรายงาน เทศกาลเข้าพรรษาเป็นเทศกาลสำคัญหนึ่งทางพระพุทธศาสนา ที่สังคมไทยปฏิบัติยึดถือมาอย่างยาวนาน ในภาคอีสานถือเป็นฮีตเดือนแปด คือบุญเข้าพรรษา นิยมจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนา เวียนเทียน ถวายเทียนจำพรรษา และผ้าอาบน้ำฝน สบง จีวร แด่พระภิกษุสงฆ์ นอกจากนี้ยังเข้าวัดปฏิบัติธรรม รักษา อุโบสถศีลในทุกวัน ถวายจตุปัจจัย บำรุงพระศาสนาตามวัดใกล้บ้าน การขับร้องสารพันยะเป็นหมู่คณะ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น เทศบาลเมืองมหาสารคามจึงได้กำหนดจัดโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนาในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น ในระหว่างวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่ออนุรักษ์ และสืบทอดประเพณีบุญเข้าพรรษา และส่งเสริมการปฏิบัติธรรมแก่พุทธศาสนิกชนในเทศกาลเข้าพรรษา มีคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากพุทธสมาคม ยุวพุทธิกาสมาคม คณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคาม และชุมชนทั้ง สามสิบเอ็ด ชุมชน ที่ร่วมแรงร่วมใจจัดกิจกรรมการแสดงพระธรรมเทศนา ตลอดเทศกาลเข้าพรรษาจำนวน สิบหก วัดในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ซึ่งที่ผ่านมาได้รับผลตอบรับจากพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมฟังพระธรรมเทศนาเป็นอย่างดี ส่งผลให้เกิดความสามัคคี สงบสุขสันติ ตามแนวทางของพระพุทธศาสนา สำหรับกิจกรรมในวันนี้ นายกมลตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ได้มอบเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน แก่วัดมหาชัยพระอารามหลวง พระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาในเทศกาลเข้าพรรษาหนึ่งกัน พระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำรับพร หลังจากนั้นประธานมอบเทียนพรรษา และผ้าอาบน้ำฝนแก่ประธานชุมชนทั้ง สามสิบเอ็ด ชุมชน เป็นอันเสร็จพิธี